หลังจากนั้นข้ามเรียนอิสระถึงช่วงเย็น พอรู้ฉันมีคำถามว่ะถามฉันเหรอใช่ก็เราเรียนเรื่องเดียวกันอยู่ไงโจทย์ข้อนี้อ่ะ อ๋อข้อนี้ฉันรู้ ต้องทำแบบนี้แล้วก็ลากเส้นทำมุม90องศาฐานของสามเหลี่ยมทีนี้รูปสามเหลี่ยมทั้งสองก็จะมีสัดส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหมอ๋อ ความเท่ากันของสามเหลี่ยมโอเค อ๋อแบบนี้เองเข้าใจละสอนไปเป็นหัวหน้ากะทิหัวกะทิจากตัวรู้คนเดียว ไอ้แฮมเข้าใจแล้วโจทย์แล้วเข้าใจจากโจทย์แล้วเนาะถ้าสงสัยทางไหนถามได้ตลอดนะจะได้ดีเลยเข้าใจละ จะตอบใช่ โอ้โหดูเข้ากันได้ด้วยนี่นะอันนี้ก็มันดีอย่างงี้พูดอะไรวะก็เราไม่เกี่ยวอะไรด้วยฉันไม่ติดอะไรหรอกนะถ้าเราก็จะช่วยอาบน้ำก็บอกได้ ขอเป็นหนี้บุญคุณอีกอย่างด้วยสิบุญคุณข้อนี้เหรอ พอรู้ไม่รู้วิธีเจ้าข้อนี้เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะข้อนี้มันเห็นหนังสืออ้างอิงแหละขอเวลาหน่อยนะ คนหนังสืออ้างอิงที่ฉันใส่กระเป๋าไว้ อย่าบอกนะว่า นี่ไง วาย นี่คือหนังสืออ้างอิงเหรอ ตึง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  ตึง ตึง อ่า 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 <laughs> โอ้ ใช่แล้ว หนังสือเด็กของผู้ใหญ่สิละ ว้าทำไมถึงควรจะมาถึงสือผู้ใหญ่แต่ว่าจะมีไฟตอนนี้เขามีประโยชน์แล้วล่ะค่ะจะเห็นว่ามีโลโก้ R18 เรท18อยู่บนปกด้วยอ่ะไม่ใช่แล้วดูผิดแล้วมันไม่ใช่อย่างที่มันคิดหรอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าหลอกกันเลยค่ะก็เห็นอยู่จะเป็นหนังสือติดเรท18บวกคลาดไปเลย ระดับนี้มันหายากในที่เดตี้ไม่สิหายากในคีย์บอร์ดทอนเลยนะแถมยังเป็นเรื่องที่น้อยชิ้นแล้วก็เป็นสีเกตรถนะคือกล้องอ่านแล้วสติเตลิดไปหมดเลยแล้วไปทีซีที่ตัวล่ะคะแบบนี้เป็นการสละเมิดของกฎโรงเรียนนะเปล่านะคือว่ามันไม่ใช่ของฉันนะคือว่าไม่ใช่มันไม่ใช่มันออกมาจากกระเป๋าคนรู้จังนี่มันติดตัวนะแค่ฝึกแล้วก็แปลว่ามันเป็นของหัวเห็นมากใช่เลยไม่ใช่อยากเชื่อหรอกว่าคนรู้จักเป็นสมบัติไว้ในหนังสือติดแบบนี้ โอ้ยคอแห้ง อ่ะ จริงด้วยค่ะมาคิดเรื่องมันก็คือของจำเป็นอะ เตรียมเข้าแค่ฝึกฝนอย่างดีเลยครับหัวรู้จัง ไม่ใช่นะ คือว่าฮานาโกะจังเลิกล้อได้แล้วอุ้ยตายแล้วจะพูดแรงเกินไป เออ เออ เออโครู้ของที่ยึดได้ระหว่างการทำงานชมรมคริสตธรรมมาโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมอ่ะ ฉันมีหน้าที่ดูแลของที่ยึดมา งั้นสิครับแต่ว่าชั้นใต้ดินของหอสมุดเป็นหนังสือต้องห้ามอย่างน้อยก็น่าจะมีหนังสือที่ชมรมความยุติธรรมได้บ้างอะสิแต่นึกเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็โครู้จักมาสังกัดชมรมชั้นเรียนเสริมแล้วถ้ามีหนังสือติดตัวแล้วก็เป็นเรื่องแน่ฉันลืมเอาไปเก็บอ่ะหรือว่าจะเอาไปคืนก่อนนะนี้ยึดมาหายไปแอบไปชมรมก็เอาไปคืนก็ได้นี่หว่า ไปกับครูไปกับครูโครู้ครับคุณครูเออนั่นสิครับถ้ามีคุณครูไปด้วยถึงจะโดนจับได้ขึ้นมาคุณฮาซึมิก็คงไม่กล้าดูแล แล้วจะไปช่วยดิบเล่มถัดไปมาได้ไหมเขาก็รู้ จะบ้าเหรอ <laughs> จริงด้วยครัวรู้ผู้ชอบอ่านโดจินเป็นชีวิตจิตใจแล้วคุณครูกับครัวรู้เมื่อชมรมความยุติธรรมของยุติด้วยกัน โอ้ยคอแห้งช่วยผมด้วยครับคอแห้งรอชมรมหัวหน้ายุติธรรม2อีหนูชอบอ่านโดจินโดจินไปของของหนูเอาของหนูไปไม่ได้ ฉันขอบอกไว้ก่อนนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะอะไรอ่ะ หนังสือโป๊ไงพอดีฉันซ่อนอย่างดีเอ้ยมันไม่มีหนังสืออะไรแบบนี้หรอ โคฮารุลูกไม่ต้องปิดบังลูกครูยังอ่านลูกไม่ต้องห่วง พูดอะไรอ่ะแปลว่าเก็บติดตัวไว้ได้แต่เขายังโดนจับได้เหรอเออคิดอะไรอยู่อ่ะเป็นคุณครูหรือภัยสังคมกันแน่เนี่ยเรื่องนี้ต้องห้ามนะลงโทษต้องโดนลงโทษ <laughs> ขนาดหนูยังทำเลยนะภาษาอะไรกับครูลูกเออ ลงโทษโคฮารุด้วยดีไหม เออฉันก็บอกแล้วไงไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ไม่นับไม่ได้ว่าคือความผิด อะไรเนี่ยจะตอบแบบนี้หัวเราะเยอะๆฉันเหรอ กูว่าโครุเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะ อือหือ ไม่ต้องพยายามทำตัวเหมือนคนอื่นหรอก ไม่เห็นเข้าใจเลยแต่ก็ เอาเป็นว่าฉันรู้แล้วแหละว่าคุณครูใส่ใจฉัน อืม ดีละฉันขอบอกความลับอะไรอยู่ก็ตอบแทนแล้วกันความลับเหรอ ที่จริงแล้วฉันคือสายลับที่ปลอมตัวในสังเกตการณ์ ว่าทุกอย่างในชมรมชั้นเรียนเสริมเรียบร้อยดีหรือเปล่า ฉันกำลังทำภารกิจลับอยู่อะและที่ทำตัวเหมือนคนโง่เง่าวันนี้ฉันก็เฟกขึ้นมา ใครสั่ง ฮะคนนั้นรุ่นพี่ฮาสุ จ้ะ ใช่ก็รุ่นพี่ฮาสุเป็นรองหัวหน้าชมรมที่แข็งที่สุดในที่ แล้วก็มีท่านหัวหน้าซึรุกิอยู่เบื้องหลัง อย่างนั้นเหรอแล้วก็ท่านหัวหน้าซึรุกิเป็นคนที่มีไหวพริบมองการไกลมีความรู้ทางวิชาการและก็อุบายถึงฉันจะเคยเห็นไปกี่ครั้งแต่ก็เอาเหอะ ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นหัวทึ่มจนมาอยู่ในชั้นเรียนเสริมนี่นะ ก็ที่จริงแล้วคือเก่งที่กำลังบริการสายลับที่สำคัญอยู่ เออทำ นี่ใจที่เป็นสายลับมาบอกครูตามใจได้เหรอ ฮะ ก็คุณครูรักษาความลับได้นี่นะเพราะอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ห้องควบคุมที่ถูกอายัดชมมุมความที่ดีห้องออกเลยทีรู้สึกเอามาคืนได้เหมือนได้ทุบเขาออกจากอกเลย อ้าวโคฮารุ รุ่นพี่แล้วคุณครูก็มาด้วยไม่ได้ไปอยู่ในขยานถ้วยเพื่อจะเข้าแคมป์ฝึกฝนหรอกคะทุกคนไม่น่าจะไปที่ใดจนกว่าจะสอบผ่านนะคะ คือว่าแบบว่า พูดหาเหตุผลอ้อมแอม ครูก็เอาแอมมาเอาหนังสือที่จะใช้ติวเหรอคะก็ได้ค่ะถ้าด้วยเหตุผลนี้คงยอมให้ค่ะค่ะค่ะถ้ามาด้วยถูกจังหวะแล้วก็ฉันจะมีเรื่องคุยกับโคฮารุอยู่พอดี คะคุยกับฉันเหรอ ขอโทษนะคุณครูเราต้องคุยกันเพียงสองคนได้ไหมครับเป็นเรื่องสำคัญที่สมาชิกชมรมทั้งทำได้อะได้ดิ ขอโทษด้วยนะคะ ได้เวลาแอบฟังคุณครูไปรอที่ห้องข้างๆแอบฟังแอบฟัง เราได้เวลา คุยนานจัง อุ้ยพอดีเหรอพอดีว่าครูยังไม่รู้ ช่วยหน่อยนะคะโคฮารุ ช่วยอย่า เป้าหมายของ แอบฟัง แต่ว่ามันหนักเกินไปสำหรับแบบนั้นมันเกินไปสำหรับไม่หรอกค่ะทำได้สิคะยังไงก็ทำได้ค่ะ ทางด้านของฮาซุมิ ไม่ค่ะแต่ว่าเพื่อต่อไปเอ๊ะแล้วก็ครูเข้าใจไหมเอ๊ะ เอ๊ะ ค่ะฉันจะพยายาม ไอ้จุดๆๆนี่คือเราพยายาม รอนานไหมคะคุณครูเรากลับกันเถอะ ใช่ เปล่าหรอกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะ คุณเดินทางกลับกับโคฮารุและวันที่สองของการฝึกฝนก็สิ้นสุดลง โอกาสเล็กๆ ยิงยาวเลย จนกว่าจะจบองค์หนึ่งนะฮะวันนี้เราจะเล่นองค์หนึ่งให้จบนะครับผม สดชื่นจังเลยอ่ะอาบน้ำแต่เช้านะฮิฟูมิโอ้โหก็เพราะวันนี้ฮิฟูมิจะไม่ได้อาบน้ำมาทั้งวัน อายอย่าพูดอย่างนั้นสิอายนะคะฉันแค่นอนตื่นสายเพราะเตรียมข้อสอบนอนตั้งแต่ดึกดื่นนะน่าละอายจังพรุ่งนี้ตื่นเช้าไม่ไหวก็บอกได้นะเราช่วยอาบน้ำเอง ไม่เป็นไรค่ะสื่อจังปล่อยอาบน้ำคนเดียวเหอะไม่ใช่เด็กน้อยซะหน่อย หาวิธีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการอาบน้ำกันหลายคนมีข้อดีหลายๆอย่างด้วย โอเคงั้นเรามาสถานการณ์ก่อนโคฮารุคือน่าจะเป็นสายลับน่าจะเป็นเจมส์บอนด์ที่มาสืบเรื่องของ มาสืบในชั้นเรียนเสริมว่ามีใครหักหลัง ทรินิตี้หรือเปล่าเพื่อให้สนธิสัญญาเอเดนได้เซ็น ฮิฟูมิก็เหมือนเป็นหุ่นเชิดของนางุสะอีกทีนึงตอนนี้เหลืออีก2คนคืออาซึสะกับฮานาโกะ จากที่ผมประเมินมานะ สองคนนี้ไม่น่ามีพิษมีภัยนะประเด็นนะไม่น่ามีพิษมีภัยหรอก แต่ฮานาโกะถึงแม้จะเป็นเด็กที่ภัยสังคมแต่ก็ออกใสๆนะก็ไม่ได้มีอะไรนะ ฉันหาโอเคเรามาต่อในเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม ฉันแค่หาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพอ่ะการอาบน้ำด้วยกันหลายๆคนก็มีข้อดีหลายอย่างด้วยแถมประหยัดน้ำอีก อุ้ยตายจริงด้วยนะคะพวกเราไม่มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่เลยไม่ได้มีโอกาสอาบน้ำด้วยกันเลยงั้นคราวหน้าเราลงสระได้ไหมแทนได้ไหมเอาแบบตัวเปล่าเลยใช้สระว่ายน้ำแทนอ่างอาบน้ำเฮ้ยคิดว่าอะไรอยู่ห้ามเด็ดขาดห้ามเว้ยแต่ไม่ติดอะไรหรอกแต่ที่นั่นมีอะไรพิเศษเหรอเริ่มที่การน้ำสระในน้ำเป็นเรื่องต้องห้ามนี่หว่า ถ้าได้รู้ถึงความเป็นอิสระไงก็คิดสนุกแล้ว เรื่องความสนุกสินะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ความรู้สึกที่เป็นอิสระ ไม่ได้นะหยุดเลยห้ามแม้แต่คิดด้วยหยุดเลยหยุดความคิดในหัวซะ อย่าทำให้คนอื่นพอได้ความคิดแผลงๆไปด้วยสิในที่ที่ห้ามมีอะไรโรคจิตแบบเธอคนเดียวก็พอแล้ว ฮะหันว่ามั่งอัน เหมือนโคฮารุแบบจะมาคานฮานาโกะได้นะประเด็นอ่ะ แต่จากที่เราคิดก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ผมวิเคราะห์เลย โคฮารุเป็นสายลับของชมรมความยุติธรรม ส่วน ฮิฟูมิก็เหมือนเป็นหุ่นเชิดของไงสะ โอ้โคฮารุจังเป็นพวกว่ายน้ำโดยไม่ใส่อะไรเลยนี่นาน่าจะเข้าได้ดีนะไม่ใช่พวกอะไรแบบนั้นซะหน่อยลงสระว่ายน้ำก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยนี่คือกฎที่ยุติธรรมถ้าไม่ทำตามก็ถูกลงโทษลงโทษสถานเดียว ถ้างั้นโอ๊ยคอแห้ง บิกินี่ที่ฉันใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อวานนี้ อ่ะทำไมเหรอ ชุดนั้นมันชุดว่ายน้ำจริงๆหรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช่ชุดว่ายน้ำงั้นก็ ชุด ชั้นในสมัยนี้มีหลายรูปแบบทั้งที่แบบแค่มองผ่านอาจจะแค่เป็นชุดว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ นั่นไง นั่นไง กูถึงบอกไงเอาโคฮารุมาแปะ <laughs> เฮ้ย มันคืออะไรกันอะถ้าชุดนั้นไม่ใช่ชุดว่ายน้ำอย่าบอกนะว่า โอ้ทำไมถึงกระสับกระส่ายแบบนี้ล่ะคะก็ถึงบอกว่ามันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแต่มันมีอะไรต่างจากเดิมนี่ค่ะใช่ไหมโคฮารุ เดิมทีแล้วความแตกต่างระหว่างชุดว่ายน้ำกับชุดชั้นในคืออะไรหรอคะการกันน้ำปกป้องร่างกายดีไซน์หรือความมักน้อยในการปกปิดเนื้อหนัง ถ้าดูจากภายนอกก็ไม่เห็นมีอะไรความต่างเลยว่าไหมคะตอนนี้คนเชื่อเลยครับว่ามันคือชุดว่ายน้ำ ถ้าฉันบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ฉันใส่คือกางเกงชั้นในก็พิสูจน์ได้ยังไงล่ะคะ กูคิดไว้อยู่แล้วว่าไม่ผิดอยู่แล้วค่ะฮานาโกะ ดีนะที่กูเอาโคฮารุไปแปะไม่งั้นติดเหลืองฮะ ไม่มีอะไรเปล่าประโยชน์ไปกว่าความจริงที่พิสูจน์ไม่ได้หรอคะว่าไหมพูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลยตกลงมันคืออะไรกันแน่ผมพากโคฮารุเสียงแตกไม่ได้ทุกคนเจ็บคอมากตอนเนี้ยไม่มีน้ำเพิ่งมันคุณช่วยแม่น้ำขอโทษนะครับพอแกล้งเล่นไปสนุกดีก็เลยโอ้แกล้งเล่นนั่นเหรอไม่ล็อกสิแล้วเขาพูดคือกฎโบราณข้อ5ว่าแต่คือกฎอะไรข้อ5อะไรคะเสือจับ กฎโบราณทั้ง7ในโค้ดคิวทอสฉันเคยได้ยินมาจากใครบางคนอ่ะและกฎที่5น่าจะเป็นเราจะพิสูจน์ความจริงของคนที่มาจากพรสวรรค์ได้หรือไม่ฉันจำได้ประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่ามีข้ออื่นที่เหลือ อะไรอีกนะ กฎทั้ง7ข้อของคิวทอสกฎโบราณทั้ง7ข้อของคิวทอสเหรอ สรุปมันคือการพูดคุยว่าสวรรค์ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้มีจริงอยู่หรือเปล่า อาซึสะจังรู้เรื่องนี้ไงทำไมถึงรู้เรื่องนี้อ่ะ อาซึสะจังเคยบอกเลยเซอาจังเหรอ หึ เซอา หมายถึงคุณเซอาในสภาน้ำชาเหรอ เอเอ เอเอ ทำไมทุกคนมันเชื่อมไม่ทุกอย่างมันเหมือนคณะกรรมการแผนงานอาบิดอส ตอนเนี้ย จากที่กูวิเคราะห์คือมันทุกอย่างมันคือเหมือนคณะกรรมการแผนงานอาบิดอสเปียบแต่แค่เปลี่ยนสถานที่คือไปอยู่ที่นี่ที่ แล้วก็ทุกอย่างมันอยู่มันแค่ความขัดแย้งภายใน get นะ แต่คณะกรรมการแผนงานอาบิดอสอ่ะคือมันขัดแย้งกับไคเซอร์โอเคต่อ ไม่เคยออกฉันไม่รู้ด้วยค่ะคือใครแต่ไม่รู้มันจากที่ไหนมา เอ ใช่ค่ะอาสุจังจึงย้ายโรงเรียนมาที่นี่นี่หว่าถ้าไม่ที่นี่ที่แล้วก็ เวเนสเปริตุมวิทยาเขตย่อยนั้น เอ ไม่มีหรอกค่ะมืดแล้วเนี่ยสงสัยเข้านอนละ วิทยาเขต อ๋อที่เดตี้มีวิทยาเขตอ๋อเหมือนมหาลัยผมมันจะเรียกว่าก้าวลาด เราไป search ดูก้าวลาดก้าวลาดมีอยู่ ผมไม่บอกว่าเรียนไหน <laughs> เดากันเองจ้ะ แต่ทุกคนก็รู้แหละผมเรียนคณะอะไร <laughs> พูดซะขนาดนั้นละ ก้าวลาดก้าวลาด ของผมไม่มีสอบวิทยาเขต จะเรียนอยู่ที่คลองหลวงที่หนึ่งแล้วก็เรียนที่ เมืองเอกรังสิต ที่หนึ่งโอเคงั้นก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวตนเอนโทนีสตูดิโอแบบบางส่วนแล้วกัน ฮิฟุมิ ใช่ค่ะสิ่งที่ชัดเจน สิ่งนี้ทำให้ชัดเจนขึ้นละคุณครูฮาโนโกะจังเขา เอ๋ ฉันพบความจริงระหว่างที่เช็คคำตอบที่ถูกต้องของปีก่อนเพื่อเช็คข้อสอบเสมือนจริง คำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดของชั้นปีที่1ถึง3เป็นกระดาษของที่คนคนเดียวกัน และคนคนนั้นคือ ฮานาโกะ ใช่ค่ะเป็นของฮานาโกะจัง ฉันเผลอไปดูคะแนนสอบฮานาโกะจังโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อปีก่อนฮาจะเป็นหนึ่งในนักเรียนที่อาจจะปีหนึ่งที่ได้คะแนนเต็มหลังจากหลักสูตรลึกๆที่เด็กปี3ยังสอบไม่ผ่านได้บางมากๆและเมื่อขึ้นมาอยู่ชั้นปีที่2ฮานาโกะจังก็สอบ ลดฮวบ ถ้างั้นก็อย่าเพิ่งประเมินเดี๋ยวอย่าเพิ่งประเมินอย่าเพิ่งประเมินกูว่าฮานาโกะไม่น่าใช่ ฮานาโกะไม่น่าใช่คนที่ฉีกฉันสนใจคือมิกะ you know มิกะแต่สิ่งที่กูอยากรู้คือ เหตุผลที่มิกะจะฉีกสนธิสัญญาเองคืออะไรค่ะเราจะทำข้อสอบมาคะแนนไม่ดี ฮานาโกะทำไมถึง ไม่หรอกมั้ง ฮานาโกะต้องทำอะไรที่มันรู้สึกดีๆหน่อยดิ อ๋ออาซึสะนี่คือแอบฟังอยู่ อาซึสะจังจะออกไปเฝ้ายามดึกแล้วเหรอคะ ไม่น่าใช่หรอกไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าเหมือนเป็นแพะเหมือนฮานาโกะแค่แพ้ระบาดเว้ยประเด็นอะ เออ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ไว้ หาอะไรกินดีกว่าทุกคน หิวข้าวสุดๆหิวข้าวสุดๆหิวสุดๆ เบรกแป๊บขอเวลาแป๊บนึงทดเวลาบาดเจ็บให้ผมบ้าง จะว่าไปเราไม่เห็นคุณครูตั้งแต่เช้าเลยอะ ไปไหนของเขาวะ อ้าว แล้วตัวกูไปไหน มิกะ ว้าวน้ำเต็มสระเลยฮิไม่เห็นน้ำเต็มสระแบบนี้มานานแล้วอยากได้ว่ายน้ำเหรอครับครูหรือจัดปาร์ตี้ริมสระนะ เรียกมามีอะไรเหรอ เฮ้เฮ้ อุ้ย แค่สงสัยนะว่าคุณครูสบายดีหรือเปล่านะคะ วิมิกะลูก <laughs> คนทรยศในที่นี้ที่ มันน่าจะเฉลยแล้วน่าจะเฉลยแล้วเฉลยแล้ว ตอนต่อไปเฉลยแล้วประเด็นอะ ใช่ตอนเฉลย ตอนต่อไปเฉลยแล้วตอนนี้น่าจะเฉลยนี่อยากสถานที่สนุกแบบนี้ให้ด้วยเหรอถ้าทางจะดูชมรมฉันเสริมดีนะทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่านะไม่ได้แอบทำอะไรไม่ดีกันเนาะอย่างเช่นจัดปาร์ตี้ริมสระกับพวกนักเรียนโอ้ มิกาลูกครูไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกไปว่าฮานาโกะลูกรุ่น <laughs> อะไม่เห็นต้องระแวงเราระแวงอะไรกันคุณครู ถ้าเป็นฉันน้อยใจเลยอ่ะอยู่ที่นี่ทานข้าวครบทุกมื้อหรือเปล่าไม่ว่าอะไรฉันจะส่งอาหารอร่อยๆมาให้เอาไหมจะเอาเค้กหรือชาแดงดีคะ โอ้ย ถึงแน่นอนแล้วโอ้โหเข้าใจแล้วค่ะคุณครูก็ไม่ชอบบทนำที่มันยืดยาวใช่ไหมล่ะคะฉันจะบอกสรุปเลยแล้วกัน แต่ก่อนหน้านี้คุณครูต้องรู้ก่อนว่าการที่ฉันมาที่นี่ไงสักจะก็ไม่รู้หรอกนะไม่เชื่อดูสิฉันมาคนเดียวมีไอ้ฝุ่นตามเลยด้วยอ่ะ คุณครูได้รับข้อเสนอก็และเปลี่ยนบางอย่างจากเนสาจังใช่ไหม ก็คือหาตัวคนทรยศในที่ตี้ไง เอ๊ะก็เป็นเหมือนตอนคาดไม่ผิดเลยฮะไงสาจังน่ะ ไม่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับครูแล้วบอกว่าค่ะคนทรยศนี่สินะ ก็ไม่ได้บอกเหตุผลและเป้าหมายด้วยใช่ไหมไงสาจังบอกคุณครูด้วยหรือเปล่าว่าทำไมชมรมเสริมต้องเป็นเด็กนักเรียนพวกนี้เชื่อเขาเลยไม่บอกอะไรแล้วก็จะเป็นภาระที่หนักครูมาอย่างเดียวแล้วสินะ ครูปฏิเสธข้อเสนอนั้นอ่ะ ทำไมปฏิเสธเหรอทำไมอ่ะ เพราะไม่อยากให้เกิดความเคลือบแคลงในโรงเรียนตัวเองหรือว่า การหาคนทรยศไม่ใช่หน้าที่ของครูไง หากันเองดิ <laughs> ครู พวกมึงไปหากันเองนู่นไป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 หากันเองไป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  แต่การผลักภาระมันก็ไม่ได้หรอกแล้วแต่ผมมันกัดแล้วกัดไม่ปล่อยไงแล้วถ้าคุณสะบัดก็สะบัดไม่หลุดด้วยประเด็นอ่ะ เป็นอย่างนี้นี่เองก็คุณครูสังกัดในชาเล่นี่นะเลยเปรียบได้เป็นบุคคลที่สามที่ไม่เกี่ยวอะไรกับทรินิตี้ กูไม่เกี่ยวแล้วมึงจะดึงมาทำไมอ่ะ แต่คนสำหรับพวกเราไปศูนย์กลางของโลกที่ชื่อว่าทรินิตี้แล้วมันอาจจะยากที่เข้าใจแต่มันก็สนุกดีนะก็เป็นมุมมองใหม่สินะถึงได้จะปฏิเสธไปถ้างั้นครูอยู่ฝั่งไหนกันล่ะคะ ถ้าไม่อยู่ฝั่งทรินิตี้ก็คงเป็นเกเฮน่าหรือองค์การนักเรียนหรือว่าไม่เข้าข้างใคร เออครูขอพูดตรงๆนะครูอยู่ฝั่งนักเรียนสวัสดี สวัสดีเพื่อนสวัสดี ห้องหมด ห้องหมด อยู่ฝั่งนักเรียนสินะไม่ได้คิดคำตอบนี้เลยแฮะ งั้นก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็หมายความว่าคุณครูอยู่ฝั่งฉันด้วยใช่ไหมคือว่าเห็นใช้แบบนี้แล้วก็เป็นฝั่งนักเรียนนะ ถ้าต้องการครูก็ช่วยฝั่งมิกาให้อ่ะ ว้าวพูดประโยคประกอบกูเท่ๆออกมาเฉยแบบนี้ได้ด้วยเหรอคุณครูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิกะกูได้ละกูได้ละนี่สินะวัฒนศิลป์ของผู้ใหญ่แอบใจฟูเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าที่พูดไปหมายความว่าไม่ได้อยู่ฝั่งใครเลยใช่ไหมฉันยอมไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอกค่ะ ฉันก็จะเสนอข้อแลกเปลี่ยนกับคุณครูในมุมมองของฉันดูข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยนอีหยัง มีกะนี่คือ แล้วฉันจะบอกว่าคนทรยศในชั้นเรียนเสริมคือใคร คนนั้นคือคนทรยศในที่ที่นายซันยังตามหาตัวอยู่ผู้ที่ของข้างที่นายจัง ใช้พยายามที่จะมีการแลกออกจากที่นี่ไงล่ะถึงจริงๆตอนนี้ฉันจะเกิดปัญหาใหญ่ที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมก็เถอะ แต่มันก็มีความสุภาพ ที่จะมาเห็นคุณครูถูกเนงสานายงีจังก็งำแบบนี้คุณครูรู้อะไรไหมว่าคนที่เชิญครูมาดูแลชมรมชั้นเรียนเสริมก็คือฉันไงล่ะ อ้าว พีคในพีคแต่นิสาจังมาค้ามาตลอดแต่เมื่อใช้หนี้หมดแล้วก็ให้มาทำงานใช้แบบนี้ได้ไงอ่ะสงสัยจะมีอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่นะคุณครู มิกะไม่ใช่ตัวร้ายมิกะไม่ใช่ตัวร้ายตัวร้ายตัวร้ายภาษาคือเบียทิส กูอ่าน spoil มากูรู้กูสามารถรับ damage ได้เสียใจด้วย เมื่อฉันต้องการบุคคลที่สามก็ไม่ได้มาจากที่นี่ที่หรือเกเฮนนา แต่มาจากชาเล่ไง หมายถึงคนทรยศอ่ะคนทรยศของชมรมชั้นเรียนเสริมก็คือ ชิราสึอารุสะ ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอก ไม่หรอก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาสายนะ โอ้ยซาวลิ เตรียมตัวราบรื่นดีไหม ยังเป็นไปตามแผน อาซึสะเหรออ๋ออาซึสะย้ายมาจากอาเรียสโรงเรียนสาขาอาเรียสแล้วค่อยมาที่ทรินิตี้ แต่กูว่าไม่หรอกนะ ไม่หรอกไม่หรอก อาซึสะไม่น่าจะหักหลังทรินิตี้ได้นักเรียนด้วยกันมันจะหักหลังกันได้ไงประเด็นอะ แต่การที่อาซึสะย้ายมาที่ทรินิตี้มันต้องมีเหตุผลเว้ย เจอละสองอย่างเหตุผลที่หนึ่งมิกาอยากจะฉีกสนธิสัญญาเอเดนสอง อาซึสะย้ายมาทำไม นั่นแหละกูจะหาคำตอบสองอย่างนี้ กูไม่ได้อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเพราะว่ากูอ่าน spoil มากูขอโทษ แต่อยากจะถ่ายทอดเนื้อเรื่องให้ทุกคนรู้ ก็เลยจะประเมินสถานการณ์ไว้อย่างนี้โอเค ใช่จริงๆเธอก็ไม่ใช่เด็กจากทรินิตี้หรอกเธอเป็นนักเรียนของโรงเรียนสาขาแอเรสที่แยกตัวจากสหพันธ์ทรินิตี้เมื่อนานมาแล้วน่ะ จริงๆอยากให้เรียกว่านักเรียนก็คงไม่ถูกอ่ะ จะเรียกอาสาว่านักเรียนได้ไหมอ่ะเพราะประสบการณ์การเรียนรู้ถูกตัดออกตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะ แล้วบอกความจริงนี่ให้ครูทำไมอ่ะ บางทีฉันว่าคุณครูก็คงเคยถามนายหงีจังด้วยคำถามคล้ายๆกันนะแต่ฉันไม่รู้แหละว่านายหงีจังตอบไปว่าอะไรช่างเหตุผลเถอะขอเข้าประเด็นเลยดีกว่า ฉันอยากให้ครูช่วยปกป้องเด็กคนนั้นอ่ะ หา ก็บอกอยู่ว่ามิกะจะเป็นคนฉีกสนธิสัญญาติดตามตอนต่อไปในบท2บท1ถือว่าจบครับ <laughs> จบแล้วเย่เย่เย่ดีใจจังเลย ผมจะยังไม่อ่าน <laughs> ก็บอกอยู่ประเด็นนะ ก็มิกะจะเป็นคนฉีกสนธิสัญญาจะมาโยนให้คนนั้นคนนี้ทีก็ไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ กูให้ตายกูเป็นไปไม่ได้ค่ะ เนอะ ผมว่าเนื้อเรื่องมันก็ชัดอยู่แล้วว่ามิกะจะเป็นคนฉีกสนธิสัญญาประเด็นน่ะ เฟซกูก็เก็บไว้หมุนทีนาเดส ใช่แล้วข้าจะไม่หมุนทีนาเดสโอ้โห
すご
โอ้ยเก
い。もう解決されたんですか？
เมื่อเช้าทำของยูคาริไปยังไม่จบเลย ยังประเมินสถานการณ์ยังไม่จบนะก็คือเล่นสัก part หนึ่งเอาให้จบก่อนนะครับ part แรกจบไปแล้ว แล้วเราจะมาเจอกันในสนธิสัญญาอีเดน องค์สองกันต่อนะฮะผมองค์สองชื่ออะไรวะ เอ้ยเจ้าของช่อง
エントニー先生、お待ちしておりました。
<laughs> แกล้งอโรนาอโรนาเจ้าของช่องค่ะ ปัญหาที่พิสูจน์ไม่ได้ การสมรู้ร่วมคิดการทรยศการส่งความสงสัยและความระแวงการวางแผนการต่อสู้ที่โหดร้ายในสุดคุณกับชมรมนักเรียนเสริมจะร่วมกันชนะเอาวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือไม่ ปีศาจยักษ์ ก็คงไม่อ่ะ แต่กูว่านะ อาซึสะนี่คือย้ายมาจากทรินิตี้มาย้ายจากอาเรียสกูบอกแล้วเป็นคนที่ไม่ใช่นะไม่น่าใช่เกเฮน่าเพราะดูจาก ฮาโลนางแล้วออกเขาจะออกแบบจะค่อนข้างจะอันนี้ไง คณะกรรมการแผนงานลำนำดอกไม้จากกล สนธิสัญญาเอเดน กระต่ายแห่งไคบานอกก็ กระต่ายอะยังอะเพราะว่า ถ้าถึงกระต่ายปุ๊บเราต้องมานี่ก่อนนี่เล่นองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายเต็น องค์สุดท้ายเสร็จองค์สุดท้ายเสร็จไปที่เฮียกาเรียรัน บทของนั่นไม่ยังมาไม่น่ามา กระต่ายแห่งแคปมันน็อกโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ก่อน ก็เพราะว่าผมต้องมานั่งเขียนสรุปเลยแล้วทำบัวใครตอนเดียวจบอยู่แล้วก็ชิวทอสเฟเดเรชันเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของแต่ละพื้นที่ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ ลาไปเพียงแต่เท่านี้แหละ
よし。
เดี๋ยวไว้เจอกันครับคอแห้งแล้วกูไม่ไหวจริง
今日もいい天気ですね。
ใช้เวลาตัดคลิปอีกเยอะ เพราะว่าแต่ละคลิปมันใช้เวลาทำนานมาก โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ ลาเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเจอกัน พรุ่งนี้วันศุกร์